สบายดีพี่น้องมาสุขุสุคนนะจ้า มื้อนี้กาแม่น้อยเพิ่นไปตลาด ลงตลาดซื้อเป็ดมาเฮ็ดลาบเป็ด
ลาบเป็ดสู่กินได้อจ้ะพี่น้องสู่กันกิน
สู่สู่กันกินพี่น้อง เนี่ยก็สิเฮ็ดลาบกับต้มเนาะ
ลาบกับต้มเป็ด
ก็ได้หลายอย่างพี่น้องผักทางสะโอนก็ล้างถั่วอยู่พี่น้อง <laughs> อันนี้แม่นสิเฮ็ดแนวใดนี่แม่ อันนี้แม่น
หากินเอออันนี้แล่ก่อนต้มเขาสิใส่ลาบมันเลยเครื่องนะลูกนะ
ต้มบ่
เครื่องใส่ลาบมันน่ะนะ
แล่ก่อนพี่น้อง อันนี้
แล่เอาหนังมันไปต้มก่อน
เป็ดเนาะ เป็ดหยังนี่ค่ะ
ซีนมันน่ะสิปิ้งเอามันจังแซ่บ
ปิ้งพี่น้องเขาซีนมันเลย
น้องนัดนุ่งแล้วได้สุดแล้ว
สบายดีพี่น้อง <laughs> น้องนัดกาหนุ่งเลยนะพี่น้อง ส่งที่เสื้อที่ พี่อ้อยส่งมาให้พี่น้องกะขอบคุณพี่หลายๆเด้อจ้า เป็นตาหักน้องนัดหมักพี่น้อง อันนี้เสื้ออันคนเนื้อเนาะพี่น้องเป็นบอกไม่น้อย
จุดชนเผ่าคนเหนือ
ส่วนเผาคนเหนือค่ะ แหล่เนื้อพี่น้อง
น้อยชื่อ
อันอย่างนี้กา ต้มพี่น้องเป็นต้ม
ต้มให้ลาบเป็ดลาบเป็ดสู่กันกินแซ่บๆหลายคน
แหล่นางออกก่อน
แหล่เอาหนังมันไป ต้มเอาซีมันไปปิ้ง มันจังหอม
หนังต้มสิ้นปิ้งพี่น้อง
มันจังหอมกระดูกก็ ต้มเป็นน้ำสด
ตอนนี้กาแม่น้อยกาเล่เอาซีนได้หลายเติบเลยพี่น้อง
เอาซีนมันไปปิ้ง
ปิ้งบ่นี่แม่น้อย
สิปิ้งซีนแล้วก็สิต้มกระดูกมันให้มันนัวสิ เฮ็ดแซ่บๆสู่น้องๆกินเนี่ยมัน
<laughs> เฮ็ดแซ่บๆ
มีแต่เขาเฮ็ดให้กินหลายมื้อใดก็
<laughs>
นี่มีแต่สาวอ้นเฮ็ดให้กินมื้อใดก็
ว้าเบิ่งสะอ้น
สาวอ้นก็ดูดูเลยพัดไปเจ็ดมะขาวหมด
ผัดกันจนว่าขาว จากแหล่ๆผัดจนขาวพี่น้อง นี่ก็ส่วนส่วนต้มเนาะพี่น้องเนาะ มี
มีต้มมาใส่ลาบ
อันนี้ตับ ตับกับอันตีนกับเลือดหยังมันนี่ซื้อต่างหากเด้อพี่น้อง
เลือดมัน
เพราะว่า
มันเขาคั่วมาแล้ว
ซื้อเฉพาะเป็ดนี่ก็เท่าไรแม่เบิดนี่
ร้อยกว่าบาท
เป็ดนี่ โตหนึ่งร้อยกว่าบาทแต่บ่ได้แถมบ่ได้แถมตับหยังเด้อพี่น้องมีแต่โตเป็ดแล้วก็อยากได้ก็ซื้อต่างหากเลือดอิหยังตีนพวกเลือดพวกตีนพวกตับนี่พี่น้องเอ้ย
ตัวหัวมันกับอันนั้นมันมันก็ ห้าสิบบาท นะพันมัน
<laughs>
แน่ อ่าอันนี้กะสิปิ้งนะ
เหลือปิ้งมานี่เนาะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องมาเบิ่งแม่น้อยเฮ็ดของกิน
ไม่เอือบเลยนะ
เต็มสุดของน้องนัดพี่น้อง <laughs> งามกระดอพี่น้อง ตอนนี้แม่น้อยก็กำลังสิแบ่งข้าวเด้อจ้า อันนี้เป็ดที่แล่เนื้อแล่หนังออกเบิดแล้วพี่น้อง ส่วนนี้ก็ต้ม ส่วนนี้ก็ปิ้งพี่น้องเอ้ย แม่น้อยก็กำลังข้างหม้อพี่น้อง
เฮ้ย ปิ้งคนดีกว่า
ปิ้งก่อนบ่จึงต้ม
เออ
สาวอุ่นก็กำลังแบ่งข้าวจ้ะพี่น้อง ทางละก็ปิ้งแล้วพี่น้อง ลงเตาปิ้งแล้วเด้อจ้า
ปิ้งมันหอมๆมันจังหอม
แม่น
ปิ้งก็มาซับซับซับซอยเลือดซอยต้มซอยหยัง
โอ้เฮ็ดเลือดแปลงมื้อนี้ค่ะ
บ่สิลาบเป็ดหยังวะ
โอ้ป้าพี่น้องเป็ดก็มันขนาดเนาะ
<laughs> น้องนัดก็ถามอยู่แต่สิลาบเป็ดว่าแม่น้อยว่า อืมแน่ ปิ้งพอให้มัน
มื้อนี้ก็อากาศหนาวหนาวพี่น้องเอ้ย
ลมหนาวสิมาเลยเนาะ
แม่น นี่ก็ ซี้นก็ปิ้งแล้วแหละบัดนี้ก็สิซอยลาบพี่น้องเอ้ย
อ่างหม้อต้มอยู่
ซี้นเป็ด เนาะ
น้องก็ ซอยลาบเลยพี่น้องเด้อ
ซอยลาบ ข้างหม้อต้มเป็ดใส่หัวสิไคร้ใบขี้หูดบัดนี้ก็สาวอ้นสิปรุงใส่เกลือนิดหนึ่งพี่น้อง
มาแล้วมาแล้วลุกลุกลุก
ผงนัว แม่น้อยก็ซอยอีกพี่น้องเอ้ย
ค่อยได้หลายเลยเนาะ
ผักกินกับพี่น้องสาวอ้นก็ กำลังเด็ดผักหอมรวมใส่ลาบเป็ดพี่น้อง
สะระแหน่จ้า
สะระแหน่พี่น้อง <laughs> บัดนี้ก็
ชื่ออะไร
เอาเป็ดลงพี่น้อง
เสือตัวนี้จ้ะ
อ่า
ทรงแม่เขามา
โชโช ต้มเป็ดพี่น้อง หนังกับตับที่ไปลวกมาแล้วก็สิซอยเด้อพี่น้อง
ซอยรวมกับซีนผักผักสุด
แม่น
สูตรเก่าของอัน แม่ พาเห็ดกินตั้งแต่ยังน้อยๆนะพี่น้องสูตรโบราณนั่นน่ะ
สูตรโบราณพี่น้องปะพี่น้อง
แม่น้อยมักมักแม่
บัดนี้น้องนัทสิพาไปเบิ่งต้มเป็ดเด้อพี่น้องเป็นจั่งใดแหละ ว้าวใส่ผักหยังลงนี่แม่น้อย ผักหยังนี่ค่ะ
ใบมะเขียบ
ใบมะเขียบพี่น้อง
แต่สั้นแหล้วบ่มีคนเบิ่ง
มันๆเลยพี่น้อง
นี่ก็น้าสาวน้อยก็ได้ มาซอย สิเฮ็ดลาบเป็ดพี่น้องอู้ตาแซ่บแท้บัดนี้
เลือดเป็ด สูตรโบราณนะเอ็นเราเคยเห็นสูตรแต่แม่เขาเฮ็ด
แล้วแหล้วเนาะ สูตรโบราณว่าซั่น
สูตรแต่ยัง ยังน้อย มา
น้าสาวก็สิเตรียมปรุงเลยเด้อจ้าบัดนี้
เครื่องปรุงจ้าพี่น้องเขาบอกว่านี่
นั่นแล้ว
พริกป่นจ้า
มื้อนี้คือสวยแท้น้อ
สวยแต่
<laughs>
ผู้ส้มกับสวยคือกัน
สวยไปเบิด
ปลาร้า
จนค่ำแล้ว
ปลาร้าดิบเด้อจ้าพี่น้องเด้อมันจังแซ่บเด้อ แม่น้อย ผงนัวเด้อจ้า สองเด้อพี่น้อง เกลือไปนิดนึง
ใส่เกลือนำบ่
น้อยหนึ่ง พริกป่น
มักนาวเด้
มักนาวเอาเลย
เอาเนาะ
นี่มักนาวเคยเห็นมันแบบใช่ เอามักนาวมาไป
ใส่มักนาวนำเลยจ้ะพี่น้อง
มักนาวเลยลาบเป็ด
อืมซีมน้ำต้มเมื่อกี้นี้ลวกปากเลยพี่น้องเอ้ย ลวกลิ้น
น้ำปลาร้าหน่อยเด้อพี่น้องเด้อน้อยหนึ่ง
น้ำปลาแดก
อย่ามันเค็ม กับมักนาวหวดลง
พริกโดดบ่ซอยพริกโดดใส่บ่
มันสิเผ็ดเด็กน้อย
เนาะ
บ่ต้องสุ่มหลาย
กัดเอาเนาะ
ข้าวคั่วใส่มัน
หอมๆเลย
ใส่เนาะ
ใส่ นั่นแหละ
นั่นแหละโอ้ย
คักๆมัน
คนเลยเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ
หอมบัวดิ
ซอยไหมซอยไหม เห็นบ่ซีนมันสองสามตอนแต่เวลาเอามาใส่อันเครื่องนอกเครื่องใน เป็นกระซามพี่น้องอ่ะ น้ำซุปนะได้น้ำซุปมันนั่นได้นะใครจะใส่ น้ำซุปเด้อจ้า น้ำกระดูก ต้มไว้พี่น้องมันจะนัว เข้าเนื้อเข้าหนังพี่น้องเอ้ย
ช่วยกันพี่น้อง
น้ำ
ได้แล้วบ่ เบิ่งสิชิมกันเด้อ
จิ้มมาก่อน คิ้วเม็ดครับ มัน
แซ่บกันดอกพี่น้องเอ้ย
ปลาลงไป
เผ็ดได้ไหม
เผ็ดดอก
ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ
เผ็ดแน่แล้วมัน
เบิ่งพี่น้องน้องดักชิมก่อนพี่น้อง
เป็นอะไร
มันมันมันแซ่บมันเข้าขัวกับมะเขือที่เรา
มันมันอยากคิ้วมะเขือ
อืมมะเขือมันไม่กิน
มัน
เสียรสชาติอืม
แม่น กับข้าวคั่วอยากอันนั้นคิ้ว
คนๆพี่น้องเอ้ย ใส่ผักมานี่แซ่บแซ่บพี่น้อง แซ่บแล้ว
หอมกุ้มหอมกุ้มพี่น้องเอ้ยมากินน้ำกันเด้อ ซิมอีกรอบเลยมา
จนสิอิ่มน้ำซีมเลยพี่น้อง เอาผักหอมลง
ลงไปเถอะ อืมเหลืออีกบ่ผักบัวหอมเรา ก็ไป อืมผัก
สะระแหน่พี่น้อง
หอมสะระแหน่ลงไปเลย เต็มชามพอดีพี่น้องเอ้ย ต้มเอากระซุกเรียบร้อยแล้ว
แม่น้อยลงครัวพี่น้องเอ้ย
อืม ขาดอะไรนี่
แซ่บบ่ นี่น้ำต้มบ่พี่น้อง
น้ำต้ม
น้ำต้มเป็ด
น้ำต้มเป็ด
เพิ่มเกลือก็ไปนัวเมื่อกี้
แล้วก็เป็นนัว
ใส่ใบมะเขือบ่เนี่ย
ใบมะเขือมันจังหอมมันจังนัว แซ่บ สุกแล้ว
สบายดีพี่น้องนะลูก
สบายดีพี่น้อง
เห็ดหยังนอ ป้าเบิ่งพี่น้องเบิ่งนี่เครื่องเล่นเพิ่นกระดักกระดอแท้ เบิดบ่ได้พอด้ามเครื่องเล่นนี่ หันมานี่กะสั่งนะจ้ามาถากิน นี่กันนะบ่าว
สบายดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้องเด้อไป
สามสี่โมง
กินข้าวแรง
อยู่กินข้าวแรงก่อนเนาะ
ข้าวแรงกับเสี่ยวกัน
เสี่ยวมาต้องอยู่กินข้าวนำก่อนเนาะ
เป็นแหละ
ลาบเป็ดได้กินเดียวเลย
อันนั้นก็ลูกเคยเดี๋ยวมารับ แซ่บบ่น้องนัด สุดยอดโอ้ยสองโปะเลย โปะเดียว
ไลค์ก็สองโปะอะไรแต่มันบ่มีแล้ว
โปะเดียวก็บ่ได้อีกแม่นบ่
บ่ได้
ต้องสองโปะเนาะ
เลยบัดนี้
สองแม่ลูกนี่กับพี่น้องเบิ่งไง น้องนกก็บ่ได้เฮ็ดหยังเผาแต่ลูกพี่น้อง
เอาลูกนอนก่อนคุณไม่
ท่านเลยบ่ได้ป่วนแห้งพี่น้องเอ้ยแม่ห่างนี่บ่ได้เลยแหละไห้เลยแหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นบ่อยู่กับไผเลยเพิ่นอยู่แต่กับแม่เพิ่น น้าสาวกับอัน น้องนัดก็กำลังพากันเตรียมจัดสัมภาระสิพากันกินข้าวพี่น้อง
นี่สี่ซอส
คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะพี่น้อง ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องน้องนัดพ่อวันแม่น้อยเนเด้อจ้า ฝากช่องพ่อวันที่พีเอสนำเลยพี่น้อง
ขอบใจเลยพี่น้องบ๊ายบาย
บ๊ายบายดิ